เอาละฮะก็กลับเรื่องกันด้วยนะฮะเราก็อยู่ในเกม Minecraft วันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดโลกแห่งเวทมนต์และบอสใน3โลกนะครับนะว้าวกับ EP ที่ 16 เอ๊ะหรือ 17 ไม่รู้ ลืมเช็คดูก่อน ลืมนะทุกคน แบบลืมอ่ะลืมไม่รู้ว่า <coughs> อันนี้ EP ที่ เท่าไหร่ ส่วนเฟส 2 EP ที่ 5 มั้ง พอลืม ไหนดูซิ มันสิ้นสุดอยู่ที่ EP ไหน อ๋อ EP ที่ 17 ใช่ อันนี้เป็น EP ที่ 17 แล้วนะฮะ ถ้านับจากเฟส 1 นะ เป็น EP ที่ 17 ถ้านับจากเฟส 2 ก็เป็น น่าจะ EP ที่ 5 มั้ง ประมาณ 5 แหละ น่าจะมั้งพอลืม โอเค ก็สำหรับใน part ที่แล้วนะ ที่เราได้ทำการไปทำฟาร์ม ไอ ฟาร์ม iron golem ฟาร์มเหล็ก ที่ ได้ทำไปเนาะพอคลิปที่แล้วผมได้ทำไปแค่ ไอมันเรียกว่าอะไรเดียไอซีกเดียวอ่ะไม่ใช่คือว่าซีกเดียวมันผมทำไปแค่จุดเดียวเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันเพราะตอนเนี้ย ที่จริงปกคลิปของปกคลิป EP ที่แล้วก็ทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่แหละ เพราะว่าเป็นปกที่ผมสร้างเสร็จแล้วเนาะแล้วค่อยเอามาทำเป็นปกนี่ไง นะฮะก็จะไม่มีอะไรมาก ก็จะเหมือนเดิมเหมือนในนี้ทุกอย่างเลยเนาะ ในพวกนี้ก็จะเหมือนในนี้ทุกอย่างเลย ทั้งเอ๊ะมันดูอันนี้ได้นี่หว่า ทั้งมี ABC แล้วก็ ซอมบี้ แล้วก็เกิด ก็จะไม่มีอะไรมากเนาะก็จะรอให้มันเกิดมาลงมาแล้วก็ตายแล้วก็ ปั๊มเหล็กนี่ ก็ที่จริงเหล็กมันก็เยอะกว่านี้แหละประมาณแถวได้มั้งประมาณแถวหรือ2แถวมั้ง แต่ผมเอาไปนู่นอะ เอาไปแลกเป็นเอเมอรัลแล้วก็เอาไปทำเป็นบล็อก เลยเหลือแค่นี้นะ แต่เนี่ยเยอะมากเลยผมมีตั้งหลายกองอ่ะโอ้อย่างเยอะเลยทุกคนนะ แล้วก็อันนี้เป็นไอติมนะไอติมที่ผมได้คราฟมาก็เห็นว่ามัน ผม <coughs> โอ้ย ก็หวัดก็ยังไม่หายจริงๆก็หายแล้วแหละแต่ก็อาจจะมีไอบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะอ๋อ ก็เป็นไอติม ไอ นี่ไง ไอติมแตงโม โคตรเจ๋งอะทุกคนแบบมอดอาหารนะโคตรเจ๋งเลยอะ หมดเกลี้ยง แล้วก็ลงมาแล้วก็ตาย ก็ถือว่าดีนะฮะเราจะได้ไม่ต้องมาหาเหล็กเอง โอ้แต่ก็ดังอยู่ฮะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะฮะก็เป็นห้อง AFK เฉยนะไอห้องเนี้ย ก็ถือว่าดีนะฮะเราจะได้ไม่ต้องมาลงเหมืองหาเหล็ก จะได้นั่ง AFK โง่ๆแล้วปั๊มเลยโอเคก็ส่วนใน part นี้นะฮะผมว่า <coughs> ผมจะมาทำ <coughs> จะไอทำไมเนี่ย ผมว่าผมจะมาทำไอ้นี้นะฮะ เป็น เครื่องไอ มันเป็นเครื่องเก็บข้าวเครื่องเก็บข้าวอัตโนมัติแบบแค่เรากดปุ่มก็จะเก็บให้เองนะฮะ ก็ถ้าถามว่าทำไมถึงผม อยากจะทำแล้วก็ เพราะว่าข้าวบ้านเรามันค่อนข้างที่จะถ้าถามว่าไอ้ข้าวเนี่ยมันมีเยอะไหมมันก็มีเยอะแหละแต่ว่าไอ้ข้าวอ่ะผมมีแต่ เมล็ดไงแต่ไอ้ตัวข้าวมันมีน้อยอ่ะไอ้ฟางข้าวเนี่ย ก็เลยว่าจะทำฟาร์มเลยละกันเนาะแบบ เป็นฟาร์มที่ผม ไม่รู้ว่า ซีซั่นก่อนผมได้ทำไปหรือเปล่าแต่ก็เดี๋ยวก็จะมาทำใน ซีซั่นนี้นะฮะ ก็เป็นฟาร์มข้าวแบบอัตโนมัติเลยนะแต่มันปลูกเองไงคือแบบไอ้เก็บอะคือมันเก็บเองแต่ปลูกอะปลูกเองสุดยอด แต่ก็ช่างมันนะฮะ ก็จะได้ไม่ต้องมานั่งเก็บเองนะฮะคือมันน่าเบื่อ ก็แบบกดปุ่มทีเดียวปุ๊บหายเลย โอเค <coughs> ก็ส่วนฟางข้าวที่ผมจะทำ ก็มันก็ไม่มีอะไรมากเนาะเตรียมของก็ใช้ไม่ค่อยเยอะ แต่นี้เดี๋ยวผมปรับให้มันเป็นบล็อกก่อน โอเค ก็ของที่จะต้องใช้ไม่ค่อยเยอะนะฮะ ปรับประมาณนี้ โอเค เหลือแค่หาจุดทำเล เดี๋ยว <coughs> โอ้ยเดี๋ยวเอาไป ไว้ตรงนู้นแล้วกันเนาะอีกฝั่งหนึ่งของเกาะ มันไม่ใช่เกาะดิ ลานมาก โอเค แล้วก็ดินนี้ก็ผม เฮียอะไรวะเนี่ย ยังไงวะลืมละ อ๋อเดี๋ยวเอานี้มาก่อนแล้วกัน โอเคอันนี้ถ้าจะไม่ผิดน่าจะต้องเป็น7เนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 8ช่องเหรอ อ่ะ8ช่อง น้ำไหลได้ทั้งหมด8ช่องใช่ ต้องไหล7ช่อง เพราะว่าถ้าไหล8ช่องเดี๋ยวมันอันนี้เดี๋ยวน้ำมันจะ ไม่ลงนะฮะ อันนี้ก็ต้อง1 2 3 4 5 6 7 8นี่ก็1 2 3 4 5 6 7 8แต่ว่าจริงๆอันนี้มันก็ควรที่จะทำ7เนาะ เพราะว่าผม กลัวว่ามันอาจจะไม่ไหลหรือเปล่า อันนี้ทำ7อะถูกละ ใช่ เพราะว่าอีกช่องหนึ่งจะเป็นช่องเอาไว้ให้ของมันไหลเดี๋ยวค่อยมาเทส อันนี้ก็ต้องยาวไป1 2 3 4 5 6 7ก็ต้องยาวเป็น7นะฮะเพราะว่า8ไม่ได้เดี๋ยวมันไม่ไหล โอเคชั้นต่อไป1 2 3 4 5 6 7โอเค อันนี้ก็ทำแล้ว3ชั้นโอเค1 2 3 4 5 6 7บ้าแล้ว แค่นี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ชั้นละ 5ชั้นไปเลย 5ชั้นไปเลย เอาแบบเจอเบิ่มไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะฮะ อันนี้จะได้ประมาณ3กองครึ่ง โอเค เดี๋ยวเรา คราฟโต๊ะคราฟก่อน เฮ้ย เพราะว่าอันเนี้ย โอ้โห ของเต็มอ่ะ 1 2 3 4 5อ่ะแค่นี้พอ5ชั้น อันนี้เก็บ ต้อง6ชั้นใช่ใช่ ต้อง6เอ๊ะ ไม่ใช่ ต้องขยับมาตรงนี้เออ อ้าวเฮ้ย5แหละถูกแล้ว โอเคทีนี้ก็ถึงเวลาสักทีนะฮะทุกคน ที่เราจะได้วางวงจรนะ ก็ หลังจากนั้นก็วางน้ำเอ้ยไม่ดิ ก่อนวางน้ำ อ้าวอ๋อ ผิด โอเค โอเคทีนี้เราก็เสร็จแล้วนะฮะสำหรับไอ้เครื่องนี้นะ ก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมาละก็อุดอันนี้ เอ้ย เดี๋ยวเราก็ค่อยทำให้มันสวยแล้วกัน เดี๋ยวตอนนี้ก็เอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ ปิดแบบง่าย โอเค ก็ที่เหลือก็คือ test นะฮะ test ว่ามันสามารถไปถึงสุดนู่นหรือเปล่า โอเค ทีนี้ก็เสร็จแล้วนะฮะสำหรับ เครื่องเก็บข้าวอัตโนมัตินะ แต่เวลากูใช้งานมันเป็น มันคืออัตโนมือไง โอเคก็เสร็จแล้วก็เหลือแค่ขุดตรงนี้ให้กลายเป็นโพรงแล้วก็อันนี้ เดี๋ยว เฮ้ยมันมีนี่ขายด้วยเหรอ โดแม่ง เฮ้ยเดี๋ยว เราก็มีเอเมอรัลอยู่นี่หว่า ได้4อันนี่นะ โอ้มันอะไรวะเนี่ย โอเค 1 2 3 4 5 6 6กองเหรอใช่เหรอวะ ทำไมมันหายไปเยอะจังเลยนะ โอเค ฟาร์มข้าวเราก็เสร็จแล้วโอ้โห เย็ดเค โอเค เราก็ได้ทำการทำฟาร์มข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็เหลือแค่ว่า ให้มันเกิดแล้วก็ทดสอบแต่จริงๆไม่ต้องทดสอบก็น่าจะได้แล้วแหละ โอเคส่วนใน ครั้งนี้เราก็จะมารอตอนกลางคืนเลยแล้วกันนะครับนะเพราะว่าอ๋อเดี๋ยวผมฟาร์ม emerald เอาไว้เลยนะน่าจะดีกว่า เพราะว่าตอนกลางคืนเราจะไป แลกกันนะฮะ แลกของกัน ก็อย่างที่ทุกคนรู้เนาะว่าแต่ละที่แม่งโคตรไกลเลย คือมันไกลมากอะทุกคน คือแต่ละที่ในการแลกขวดคือมันค่อนข้างไกลอะ หรือไม่ก็ผมอาจจะฆ่าไอ้พวกนั้นด้วยเพื่อเป็นการ reset เนาะ เพราะว่าอย่างไอ้ตรงทะเลทรายไอ้เนี่ยไอ้ตรงชายหาดเนี่ยมันมีโอกาสเกิด ทุกจุดเลยเนาะหรือไม่ก็เราก็อาจจะไปฆ่ามันให้แบบมัน reset เพื่อที่จะให้มันเกิดใหม่ก็ได้ เพราะว่าของบางอันอะเมื่อเราแลกปุ๊บมันจะแพงขึ้นนั่นแหละคือข้อเสียทุกคน ข้อเสียก็ไม่มีอะไรมากเลยคือมันแพงขึ้น ใช่จากแบบใช้ 20 เอเมอรัลด์กว่าๆโอ้โหแม่งเอ้ยอันละ40เย็ดเข้ <coughs> อย่างแพงทุกคน เอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะไม่ โอเคขยับมาตรงนี้ อ้าวเฮ้ย เฮ้ยค้าง เฮ้ยเซิร์ฟค้าง รอใช่หรอ เซิร์ฟค้างจริงๆด้วย ไอ้เหี้ยเซิร์ฟค้างโอ้ย หายไปเลย โอเคทุกคนผมกลับมาแล้วนะ ก็ดูเหมือนจะมีแค่ผมที่โดนย้อนอย่างเดียวแต่อย่างอื่นมันไม่โดนย้อนนะ โอ้ใช่ ไอ้นี้ด้วย มันเรียกว่าอะไรวะ ไอ้ กลางคืนหรือเปล่า น่าจะ เพราะว่าเมื่อกี้ก่อนออกมันเป็นตอนกลางคืนนะฮะตอนนี้มันเลยย้อนไปตอน ประมาณน่าจะ4โมง ใช่น่าจะ4โมงของเกม Minecraft ประมาณ4โมง6โมงเอ้ย4โมง5โมง ประมาณนั้น จากตามที่คาดคะเนเอานะฮะ น่าจะประมาณนั้นนะเพราะไม่น่าเป็นบ่าย3หรอกเพราะบ่าย3มันน่าจะอยู่ข้างบน นิดนึงก็ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ4โมงแหละมั้ง <laughs> โอเค เราก็ได้ ไอเนี่ยมันเรียกว่าอะไรวะ เอ้ยเดี๋ยวนะ ทำไม สถานที่ จะไปขวดก่อนแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะใช้นี้ ดูอัดคลิปอยู่นะแม่ โอเคจัดการไปหมดละไหนดูดิ รีไหมผมว่าน่าจะรีดีว่ะเพราะว่า แม่งแพงเกิน คือมัน คือผมอยากได้ถูกๆไงเพราะว่า แพงเกินมันก็ไม่ไหวอ่ะคือมัน ไหลเป็นน้ำเลยอ่ะเอ็มมาล่อผมเนี่ย reset แม่งเลยดีกว่า โอ้เกือบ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  ยังมีคนเดียวเหรอ อยากรู้มันทำอะไรได้เนี่ย โอ้ยมานานหมด แพงมาตั้ง5 บาท ไม่ได้เดียวอ่ะ <laughs> เอามาเข้าใจนะ เราได้เป้าหมายแล้วนี่ ยังไม่ทันได้ตีเลยอะโถ เออเนี่ย จงตื่น อ้าว เฮ้ย อ๋อ มันอยู่นี่ เฮ้ย โล่แตกเลยเหรอ เฮ้ย เอาแตกเลย แหมโคตรน่าเหลือเชื่อ โอเค ก็คลิปนี้ก็ต้องจบไว้เพียงแค่นี้เลยละกันนะครับนะก็ ต้องขอบคุณมากที่ ดูถึงตอนนี้นะ ก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าไลฟ์หน้าพาหน้านะฮะ ก็ไปแล้วนะ see you ก็ ส่วนในคลิปหน้าจะทำอะไรนั้น ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่า ผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะฮะ คือผมอยากจะสำรวจแหละ แต่ว่ากลัวว่ามันจะนานนะเลย ก่อนนะก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้ากันนะไปแล้วนะ see you ไปจริงๆละ เจอกันครับ โอ้ยโคตรบ้าเลยนี่